สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้เราจะมาดูรถเสี่ยตินนะคะ แบคโฮคันใหม่นะคะ น่าจะเป็นเจ้าเมษานะคะคันนี้ น่าจะเป็นคันนี้แน่เลย วุ้นเพิ่งมาถึงนะคะ แต่เสี่ยตินมานานแล้ว คันนี้บ่
คันนี้สามคัน
คันไหนด้วย
รถน้ำมัน
รถน้ำมันก็เอา
เอาหมดเพราะว่า
เอาหมดเลย
ไอ้รถน้ำมันซิ่งแกจะไม่ขนแล้ว ปลดเกษียณแล้ว
คันที่ว่านนท์เอาไปไอ้นี่นะ
เออที่ว่าทำสีใหม่สวยๆ
คันไหน
น่ะ
อ๋อ
เกษียณแล้ว
แล้วจะให้ใครมาขับทีเนี้ย
ทีแรกเสี่ยตินว่าจะให้วุ้นเส้น
เออ ถ้าเจ๊วุ้นเส้นขับรถเป็นให้ขับกระบะไป เดี๋ยวผมขับคันนี้
แต่ถ้าเกิดผมขับรถเก๋งมาเนี่ย ได้อยู่ เขาขับรถเก๋งได้อยู่
ถ้าขับรถเก๋งวุ้นขับได้ แต่ขับรถแบบนี้วุ้นขับไม่ได้
ทำไม มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
มันออโต้เนาะ คันรถเก๋งมันออโต้
เออ แม่นครับ
คันนั้นเหยียบอย่างเดียวเนาะ โอ้ย สรุปว่าเสี่ยตินได้คันนี้ด้วยนะคะ รถน้ำมันด้วย
ล้อกับรถไถมันไม่
แต่ว่าหาคนขับอยู่นะคะ ถ้าวุ้นขับเป็นวุ้นขับไปแล้วนี่ อันแนวปั่นทางเทิงน่ะก็ให้ตินั่น ป๊าด
ไปพ้องานการข้างมันต้องขุดได้เลยครับเนี่ย
สุดยอดเลย ให้ซุแนวเลย ให้ทุกอย่างเลยค่ะ อันล้อรถนี่ก็ให้ตินี่ ว้าย ว่าเป็นตาหน่ายแต่วันนี้ <laughs> ให้ซุแนว โอ้โห ได้ทั้งรถ ได้ทั้งที่ปั่นน้ำมัน ไอ้ที่เก็บอะไรนี่ ถังเครื่องมือ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เอาทุกอย่างเลยเสี่ยติน
ลืมคิดมีแต่ขี่แบบทะเบียนขาด เด็กเบิ้ลทะเบียนเหรอวะ มีแต่ขี่แต่ขี่ล่ะ ทะเบียนขาดโอ้โหเมียขี่
สรุปกะว่า ที่แรกกะว่าจะมาเอาแค่แบ็คโฮใช่ไหม แต่นี่มา
ก็อยากได้รถน้ำมันอยู่พี่ตินน่ะ
แต่ว่าเพิ่งมาเจอบ่
ผมแต่งไว้แล้วเนาะ ยกสูงติดกงกลางอีก เวลาลงต่ำลงขี้ตมลุยไปเลย
สุดยอดเลย
สุดยอดบ่
โดดบึ้ม
สุดยอดแล้วเนาะ มาเบิ่งแต่แมคโครได้รถน้ำมันพร้อมเนาะ ได้ฮอดถังแนวปั่นพร้อม หาไสได้เอา <laughs> อิ้ว
แต่ว่าบ่ได้แถมแต่เครื่องมือคุณเสีย
ถังโอ เครื่องก็นิ่มอยู่เนาะ เสียงแหม เสียงดีอยู่เด้ เสียงนิ่มอยู่
บ่ได้ขาสั่นได้บ่
เอา test test test
บ่มีทะเบียนเขา
ผมไม่ได้มาขับกลับ
แล้วจะให้ใครขับ
เดี๋ยวค่อยไปส่ง
คันนี้กำลังขาดต้น
โอ้ยถือใจเสี่ยตินแท้นอ
ดูเลย นี่
สุดยอดเลยค่ะ
ของแท้เลย
แต่ผมมา เดียนของเก้าทิมกับหลายตังเลยน้องเกียร์เพียงไทย
ยกไม้เบิร์ด
ออกเบิด ไม้ของเหลียวออกเบิดเลย
เสี่ยตินบอกว่าสิมาเอาแต่แมคโครได้ฮอดอันนี้
เขาเปิดโรงงานทำถุงมือ
ได้ฮอดรถกระบะแบบนี้
ใส่น้ำนี่
ไม่ใช่ยาง
ใส่น้ำยาง
แสดงว่าเจ้าถือป้ายยาเห็นดิ
มาถึงมาดูแล้วเอาโลด
ผมเมื่อคืนบอกว่าลูกน้องอยู่ คนมาท่านเอางานหรอวะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เล่มมาถึงแล้ว
ใช้ของสีขั้นขาว เปรียบ
คุณว่าอันประเภทนี้มันเห็นท่านไม่ใหญ่เขียว
ก็ไปถามเมียเขา
ไม่เห็น
ก็ไปคือมาถามหาเมียนี่หันตัว
กับผมถาม
อันนี้ของเทนเลอร์บอก
ของเทเลอร์ของพี่อัพนี่แม่
ไม่
โอ้ยใส่บอกเบียร์ของพี่อัพไปถามเมียเขียว
ก็เราว่าเห็นแต่อันนี้
ไม่ไปถามเมียเขียวแล้วไปถามเมียเขาไปหาโอ้ยไปเอาไหม
โรงงานอะไร
ไม่โรงงานเลย
อ๋อ
ถุงมือผ้าล่ะ
โอ้โรงงานย้อมถุงมือผ้าอยู่ข้างใน
นี่แหละ
ครับนี่แหละอันแบบนี้ครับ
ที่โรงงานทำเลย เก็ตอันนี้น้ำสิ
ครับ
นั่นคือเพิ่นน่ะตี อ๋อนี่บ่อ๋อเป็นแบบนี้ค่ะ เอามาย้อมมันใส่อันนี้อ๋อ
กับกระทรวงบริษัทใหญ่สุด
แล้วก็ส่งไป ทั่วไปหมดนะ
นี่เป็นบริษัท
ทั่วประเทศไทย
โอ้บริษัทใหญ่อยู่นี่แล้ว
อยู่ที่ข้างนอก โรงงาน
เจ้าคือมาหาพ่อ
ของเรียนซื้อก็สนะ
เจ้ามาแบบใดเจ้าคือได้มาหูเห็นเพิ่น เต โอ้เจ้า
รถเท่าแก่ป่ะนะ
ครับ
รถส่งของป่ะ
ครับ
โอ้มีอยู่กี่คันครับ
ขั้นนี้ก็ส่งกันไม่ได้คันไปทั้งสองขั้นนี้ได้ขั้นนี้แหละได้ซอยเหลือกันละเด็ก เรื่องเล็กโตก็เยอะ
โอ้นึกว่าแต่มีธุรกิจแบ็คโฮอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่นะคะ มีโรงงานด้วย โรงงานทำถุงมือนะคะ
ที่เข้ามายัง
ขนาดวุ้นคนพื้นที่วุ้นยังไม่เคยรู้เลย
พี่กินยัง
จอดกินตรงไหนก็บอกอยู่แล้ว
ทาง
โอ้
มาแล้วเลย
โอ้คนเหนียว
อยู่ในรถมีอยู่เด้อข้าวเหนียว
นี่แหละครับรถน้ำมันนี่ก็เอาครับ
สุดยอดเลย
เอาไปด้วยมีข้าวโพดมาฝากอยู่กินข้าวโพดลอง
มีข้าวโพดต้มอยู่ตัววุ้นซื้อมาฝาก
ไก่อยู่
เด้
นี่นะ
ถังน้ำมัน
ถังก็ได้เนาะ
ฮะผมจะเอาน้ำมันเขาอีกจะได้ถูก
เอาน้ำมันอีกเหลือแต่ยงเมียให้เท่านั้น
<laughs> อิ๊ว เฒ่าแก่ใหญ่ว่าเหลือแต่อัน คันเอาน้ำมันนำยกฮอดเมียให้เลยติ
ขับลงมา
ได้ฮอดล้อ
120 130 ขึ้นอยู่
ยัง ผมกำลังมาเอาอยู่
ถังอะไรก็ได้เนาะ ได้เบิดซุแนว
เออ แกมันบ่ดัง ว่าไงไว้นี่นะ
รถยังสภาพโอเคอยู่นะคะ เครื่องก็ยังนิ่มอยู่
เดี๋ยวไปแต่ง
เสี่ยตินเหมาหมดเลยค่ะ ทั้งรถน้ำมันทั้งแบ็คโฮ
ขึ้น 120 ครับ
เทรลเลอร์นำติ
ขายเบิดกันเนาะ ขายเยอะสุดกันเนาะ
โอ้ เทรลเลอร์ด้วย นึกว่าเอาแต่แบ็คโฮ
อันนี้ก็จะเปิดทีมงานโทรสอง
โอ้ โทรสอง คือ สรุปทั้งเทรลเลอร์ทั้งแบ็คโฮเลยค่ะ แล้วก็รถน้ำมัน โอ้โห ครบชุดเลยทีเนี้ย สุดยอดเลย เสี่ยติน
รถดำ เดี๋ยว รถดำดึงไม่อยู่
<laughs> รถดำอันนั้นของเราติ
ของผมจ้ะ
ติ
ขับใคร เอาให้แกขับไป แล้วอาจารย์โอขับกระบะ
เพราะว่าการเป็นอะไรมามันยากอะ
โอ้ เจ้าไม่ เจ้าขุดเลยครับ
เออ นี่แรงดีว่ะแก
โอ้ย ดีเลย
สุดยอดเลยมัน
ยัง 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 คนละ มันไปได้ยินเสียงวัง วัง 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 ย่ำลงลงไปเรื่อยๆ
แต่เรื่องราคานี่เราไม่รู้นะคะ ต้องรอฟังที่ช่องเสี่ยตินเลย แต่วุ้นก็จะมารีวิวให้ดูบรรยากาศนะคะ ทีแรกวุ้นก็กะว่าจะมารีวิวรถแบ็คโฮเจ้าเมษาคันใหม่นะคะ เพราะว่าบ้านที่เสี่ยตินมาซื้อนี่ก็อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านวุ้นนะคะ ก็เลยได้มารีวิว รีวิวไปรีวิวมาไม่ได้เอาแต่แบ็คโฮนะคะ เทรลเลอร์ด้วย แล้วก็รถน้ำมันด้วย รถส่งน้ำมัน ครบชุดเลย สุดยอดเลยเสี่ยติน ต่อไปน่าจะมีโทร 1 ทีมงานโทร 2 ต่อแล้วนะคะ เพราะว่าครบหลายทีมงานแล้วเนาะ อันนี้เมษาบ่
พฤษภาอยู่ข้างล่างด้วย
เมษาแบ็คโฮ ส่วนพฤษภารถเทรลเลอร์
มิถุนา
มิถุนารถถัง รถเข็นน้ำมัน <laughs> โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว เสี่ยตินลองรถ ครบชุดเลย ครบชุดสมบงหมอลำว่ะ
มารับสมาชิกใหม่ อยู่ใกล้ๆ บ้าน
เว้าถืกใจเอาเลยเสี่ยติน เสี่ยตินบอกกำลังหาพอดีเลยรถขนน้ำมัน เข้าทางเลย แกทำสีอะไรนะ สีชมพู
เออ ชมพู
โอ้ย คันสีชมพูก็เอาไปขี่ม่วนรถแล้วเนาะ โอ้
บ้าน นิ่ม
นิ่มเนาะ
นิ่ม
สุดยอดว่ะ โอ้
นิ่มปะ นิ่มเหรอเสียงเครื่องนิ่มมากเลย
ฟังเสียงยางนิ่มเลยแหม
ไปไหน
เอาลองค่ะ
ได้แล้วรถน้ำมันคันใหม่โอ้
สุดยอด
สวัสดีครับขายให้จานโอต่อเลยโอ้ พอไลฟ์สดอยู่
เสียงยางนิ่มเลยเนาะ
ได้แล้วครับครบชุดเลยพวงมาลัยเพาเยอร์ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ไปแปลงก็ได้อยู่ ใช่ไหม
ใช่
ไปแปลงได้สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
เดี๋ยวตินไปลองขับดูครับ
โอ้เสียงนิ่มคักว่ะ
สวัสดีครับพี่หนุ่มเอ็ม
บ่มีอันนี้เลย
ตอนนี้ก็บ้านเราก็ไม่มีที่จอดแล้วนะตอนนี้
ต้องหาพื้นที่แล้ว
ส่งบอกเลยนะส่งอันอิหยังอันแล้วเอิ้นยังก่อนถามนี่ยังก่อนใบยังก่อนใบยังว่าง
ครับ
แม่นบ่ครับ งูหัวดูส่งนั่น
อ๋อ
โอเคค่ะ
ใบยังว่าง
คลิปนี้ก็ มาแสดงความยินดีกับเสี่ยตินนะคะ
นี่
ได้สมาชิกใหม่เพิ่มอีกนะคะ3คันเลย
ปั๊มน้ำแบบเดียว เป็นปั๊มน้ำมันรัว
ไว้มาต่อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ภาษาเสยหมด